เปิดประตูสู่ความจริงที่ไม่เคยถูกสอน เราทุกคนโตมาในโลกที่ถูกสอนว่า เงิน คือสิ่งที่มั่นคงที่สุด ไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์สหรัฐหรือเงินบาท เราถูกปลูกฝังว่าถ้ามีเงินออมอยู่ในธนาคาร ชีวิตก็จะปลอดภัย แต่ความจริงที่โหดร้ายก็คือ ตลอดร้อยปีที่ผ่านมา สิ่งที่เราเรียกว่าเงินกลับสูญเสียคุณค่าไปเรื่อยๆ จนแทบไม่เหลือเค้าเดิม ลองนึกภาพปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ตอนนั้นด้วยเงินดอลลาร์เดียว คุณสามารถซื้อช็อกโกแลตเฮอร์ชีได้ถึง สามสิบ แท่ง แต่ปัจจุบันเงินดอลลาร์เดียวแทบจะซื้ออะไรไม่ได้เลย แม้แต่กาแฟในร้านฟาสต์ฟู้ดยังต้องใช้มากกว่า สอง ดอลลาร์หรือประมาณ หกสิบหก บาท นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของระบบที่ออกแบบมาให้เงินเสื่อมค่า และเมื่อคุณเข้าใจกลไกนี้ คุณจะมองโลกการเงินทั้งหมดเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ปัญหาที่เรามองไม่เห็น แต่ต้องจ่ายอยู่ทุกวัน คุณสังเกตหรือไม่ว่าทุกปีค่าครองชีพของคุณสูงขึ้นเสมอ ค่าไฟ ค่าผ่อน ค่าเช่าบ้าน ค่าอาหาร ค่าเดินทาง แต่รายได้ของคุณกลับแทบไม่เปลี่ยนแปลง คุณอาจคิดว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจแค่ชั่วคราว แต่จริงๆ แล้วนี่คือโครงสร้างถาวรของระบบการเงินสมัยใหม่ เมื่อรัฐบาลและธนาคารกลาง สามารถกดปุ่มสร้างเงินเพิ่มขึ้นได้ไม่จำกัด เงินใหม่เหล่านี้ไม่ได้ไหลมาถึงคุณโดยตรง แต่มักไปอยู่ในมือของคนที่เข้าถึงสินเชื่อ หรือการลงทุนก่อนใคร เจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ นักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ กองทุนการเงิน เมื่อเงินใหม่ไล่ล่าจำนวนสินค้าที่มีจำกัด ราคาของทุกอย่างจึงถูกดันขึ้น และคุณคือผู้จ่ายในรูปแบบค่าครองชีพที่สูงขึ้น นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อ แต่เงินเฟ้อไม่ใช่เพียงตัวเลข บนหน้าข่าวเศรษฐกิจ มันคือการขโมยเงียบๆจากกระเป๋าของคุณทุกวัน โลกเก่ากับภาพลวงตาของความมั่นคง ลองมาดูตัวเลขจริงๆ ปัจจุบันมูลค่าของสินทรัพย์ทั่วโลกกระจายอยู่ในหลายหมวดหมู่ อสังหาริมทรัพย์มีประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านล้านดอลลาร์ หรือราว สิบสองจุดสอง พันล้านล้านบาท ส่วนพันธบัตร สามร้อยสิบแปด ล้านล้านดอลลาร์ หรือราว สิบจุดห้า พันล้านล้านบาท ในด้านของเงินสดและบัญชีเงินฝาก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านล้านดอลลาร์ หรือราว สี่จุดสอง พันล้านล้านบาท และในหุ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สี่จุดสี่ห้า พันล้านล้านบาท ส่วนในทองคำ ยี่สิบห้า ล้านล้านดอลลาร์ หรือราว แปดร้อยยี่สิบห้า ล้านล้านบาท และศิลปะและของสะสม ยี่สิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ หรือราว แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านล้านบาท เมื่อรวมกันแล้วโลกกำลังอุ้มสินทรัพย์มูลค่ามากกว่า หนึ่ง ควอดริลเลียนดอลลาร์ หรือราว สามสิบสาม ควอดริลเลียนบาท แต่รู้หรือไม่ว่า Bitcoin นั้น มีมูลค่าเพียงราว สองจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ หรือราว เจ็ดสิบห้า ล้านล้านบาทเท่านั้น มีขนาดเล็กจนแทบมองไม่เห็น เมื่อเทียบกับกองทุนดั้งเดิมเหล่านี้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ Bitcoin ถูกประเมินค่าต่ำ เพราะสังคมส่วนใหญ่ ยังฝากอนาคตไว้ในสินทรัพย์ที่เสี่ยงกว่าที่พวกเขาคิด โลกที่ถูกออกแบบให้คุณแพ้ตั้งแต่เริ่มเกม หากคุณกู้เงินซื้อบ้านราคา ยี่สิบ ล้านบาท ด้วยดอกเบี้ยเฉลี่ยราว หกเปอร์เซ็นต์ต่อสัญญา สามสิบ ปี คุณจะจ่ายดอกเบี้ยมากกว่าตัวบ้านจริง เกือบเท่าตัว รวมแล้ว คุณจะต้องจ่ายประมาณ สี่สิบ ล้านบาทให้กับธนาคาร นั่นคือกำไรของระบบที่เกิดจากการสร้างเงินจากอากาศและส่งต่อภาระให้ประชาชน มันไม่ใช่แค่เรื่องบ้าน รถยนต์ หรือการศึกษา ทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเรา ถูกออกแบบให้คุณต้องทำงานไปเรื่อยๆ เพื่อจ่ายดอกเบี้ยและภาษีที่ซ่อนอยู่ในระบบเงินเฟ้อ จุดเริ่มของคำถามใหญ่ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง แล้วอนาคตของเงินดอลลาร์ และแม้แต่เงินบาทจะไปจบตรงไหน ถ้าเงินสามารถถูกสร้างได้ไม่จำกัด แล้วคุณค่าที่แท้จริงของมันคืออะไร และนี่คือจุดที่ Bitcoin ปรากฏตัวขึ้นในฐานะเงินรูปแบบใหม่ ที่กลับด้านกฎเก่าเกือบทั้งหมด Bitcoin เงินที่เขียนกฎใหม่ของโลก Bitcoin เกิดขึ้นในปี สองพันเก้า หลังวิกฤตการเงินโลก สองพันแปด วิกฤตที่สั่นคลอนความเชื่อมั่นของประชาชน ต่อธนาคารและรัฐบาลทั่วโลก ผู้สร้างนามแฝง ซาโทชิ นากาโมโตะ ได้ทิ้งข้อความไว้ในบล็อกแรกของ Bitcoin ว่า The Time third of Jan two thousand nine Chancellor on brink of second bailout for banks ประโยคนี้ไม่ได้เป็นแค่หัวข่าว แต่คือการประกาศอย่างเป็นทางการว่า Bitcoin คือการตอบโต้ต่อระบบที่ให้ธนาคารพิมพ์เงินแก้ปัญหา แต่ผลสุดท้ายประชาชนต้องเป็นคนจ่าย ความต่างที่ชัดเจน fiat กับ Bitcoin เงินดั้งเดิมหรือ fiat currency เช่นดอลลาร์หรือเงินบาท มีลักษณะสำคัญคือ ไม่มีขีดจำกัด ธนาคารกลางสามารถพิมพ์ได้เรื่อยๆ และทุกครั้งที่พิมพ์เพิ่ม มูลค่าของเงินที่คุณถืออยู่ในมือจะลดลง ในทางตรงกันข้าม Bitcoin มีเพียง ยี่สิบเอ็ด ล้านหน่วยตลอดกาล ไม่มีใครสร้างเพิ่มได้ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล บริษัท หรือแม้แต่กลุ่มนักขุด Bitcoin เอง นี่คือสิ่งที่ทำให้ Bitcoin แตกต่างอย่างสิ้นเชิง เพราะแทนที่เงินจะเสื่อมค่าไปเรื่อยๆ มันกลับหายากขึ้นเรื่อยๆ กลไก halving เครื่องจักรที่บังคับความขาดแคลน ทุกๆ สองแสนหนึ่งหมื่น บล็อก หรือประมาณ สี่ ปี รางวัลการขุด Bitcoin จะลดลงครึ่งหนึ่ง เหตุการณ์นี้เรียกว่า halving ในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสอง รางวัลต่อบล็อกเท่ากับ ห้าสิบ btc มาในปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบหก ลดเหลือ ยี่สิบห้า btc และปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบ ลดเหลือ สิบสองจุดห้า btc ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ ลดเหลือ หกจุดสองห้า btc และรอบล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบแปด รางวัลการขุด Bitcoin เหลือ สามจุดหนึ่งสองห้า btc ต่อบล็อก และจะลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งปี สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เมื่อ Bitcoin หน่วยสุดท้ายถูกขุดออกมา โลกนี้จะมี Bitcoin อยู่ครบ ยี่สิบเอ็ด ล้านหน่วย ไม่มากกว่านี้อีก แม้แต่เศษเสี้ยว ลองเปรียบเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ในปี สองพันยี่สิบ เพียงปีเดียว รัฐบาลสหรัฐอเมริกาพิมพ์เงินเพิ่มเข้าสู่ระบบกว่า สามจุดแปด ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านล้านบาท ซึ่งคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของดอลลาร์ทั้งหมดที่เคยมีในประวัติศาสตร์ถูกสร้างขึ้นเพียงปีเดียว นี่คือความแตกต่าง ระหว่างเงินที่ถูกควบคุมโดยมนุษย์ และเงินที่ถูกควบคุมโดยคณิตศาสตร์ การเปลี่ยนโครงสร้างของมูลค่าจากการเสื่อมสู่การสะสม สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อระบบเงินมีปริมาณจำกัดคือ อำนาจการซื้อ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในระยะยาว ตรงข้ามกับเงินเฟ้อที่ทำให้มูลค่าลดลง ตัวอย่างง่ายๆ หากคุณเก็บ หนึ่ง Bitcoin ไว้ในปี สองพันสิ สิบสอง ตอนนั้นราคาเพียง สิบสอง ดอลลาร์ หรือประมาณ สามร้อยเก้าสิบหก บาท ถึงวันนี้ หนึ่ง Bitcoin มีมูลค่าเกิน หนึ่งแสน ดอลลาร์ หรือเกิน สาม ล้านบาท และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป เพราะการผลิตใหม่มีแต่จะน้อยลง สิ่งนี้ต่างจากการออมในเงินสดที่ยิ่งเก็บยิ่งด้อยค่าและ Bitcoin ทำให้การออมกลับมามีความหมายแท้จริงอีกครั้ง เมื่อเทียบ Bitcoin กับทองคำ ทองคำถูกใช้เป็นเงินมานานนับพันปี เพราะมันหายาก ขุดยาก และทนทาน แต่ข้อจำกัดของทองคำคือการเคลื่อนย้าย การโอนทองจากประเทศหนึ่ง ไปอีกประเทศหนึ่งใช้เวลาเป็นสัปดาห์ ต้องมีระบบรักษาความปลอดภัย และไม่สะดวกในโลกดิจิทัล Bitcoin เข้ามาแก้ปัญหานี้ทั้งหมด มันสามารถโอนได้ในไม่กี่นาที ข้ามพรมแดนได้ โดยไม่ต้องมีตัวกลาง และตรวจสอบได้ มีความโปร่งใสในบัญชีแยกประเภทสาธารณะบล็อกเชน ทองคำอาจเป็นเงินแห่งอดีต แต่ Bitcoin คือเงินแห่งอนาคต ผลกระทบต่อสังคมและเศรษฐกิจ ถ้าโลกเริ่มเปลี่ยนจากการเก็บเงินในพันธบัตร หุ้น หรืออสังหาริมทรัพย์ มาสู่ Bitcoin เพียง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินทั่วโลก มูลค่าของ Bitcoin จะทะยานขึ้นอย่างที่ยากจะจินตนาการ เพราะวันนี้ Bitcoin มีมูลค่าเพียง สองจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ หรือราว เจ็ดสิบห้า ล้านล้านบาท เมื่อเทียบกับตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านล้านดอลลาร์ หรือราว สิบสองจุดสอง พันล้านล้านบาท หรือตลาดพันธบัตรที่ สามร้อยสิบแปด ล้านล้านดอลลาร์ หรือราว สิบจุดห้า พันล้านล้านบาท การโยกย้ายเพียงเล็กน้อยจากระบบเก่า เข้าสู่ Bitcoin ก็อาจทำให้ราคาพุ่งขึ้น สิบ เท่า หรือ หนึ่งร้อย เท่าได้ไม่ยาก แต่การเปลี่ยนผ่านนี้จะไม่เกิดขึ้นโดยไร้แรงต้าน รัฐบาลและสถาบันการเงิน มีแรงจูงใจสูงสุดที่จะรักษาระบบเก่าไว้ เพราะระบบนั้นทำให้พวกเขามีอำนาจในการพิมพ์เงิน ควบคุมดอกเบี้ย และเก็บภาษีผ่านเงินเฟ้อ คำถามคือเมื่อประชาชนเริ่มเข้าใจความจริง และเริ่มเปลี่ยนมูลค่าของตนออกจากดอลลาร์เข้าสู่ Bitcoin รัฐบาลจะยอมปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอย่างราบรื่น จริงหรือไม่ Bitcoin ไม่ใช่เพียงสินทรัพย์เพื่อการลงทุน แต่มันคือกฎใหม่ของเงิน กฎที่ไม่สามารถถูกบิดเบือนโดยมนุษย์ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักการเมือง นักการเงิน หรือแม้แต่มหาเศรษฐี มันคือการเขียนสมการใหม่ของสังคม ที่อาจเปลี่ยนวิธีที่เราทำงาน เก็บเงิน และสร้างอนาคตให้กับลูกหลาน คำถามที่เหลือคือ คุณจะเลือกอยู่ข้างระบบเดิม ที่สร้างเงินจากอากาศ และทำให้ค่าครองชีพแพงขึ้นทุกวัน หรือจะเลือกเข้าร่วมระบบใหม่ ที่ทำให้คุณค่าไม่ถูกขโมยไปเงียบๆอีกต่อไป ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.